ชูแววกลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะที่ช่อง
แคมป์ละมุนเที่ยวละไม
เย่เย่เย่วันนี้นะคะเราเปิดหัวกันด้วยการกิน
เหมือนเดิม
เออ
ไม่มีอะไรมาก
ค่ะ
กินอย่างเดียว ทริปนี้เรามาที่เชียงใหม่ ร้านแรกนะคะ วันนี้เราจะมาคลิปนี้อาจารย์จะบอกว่า เราจะมารีวิวกันเรื่องกินละกัน
กินของกินแบบบ้านๆเนาะ
วันแรก อ่า บ้านๆเราก็มาตามเขาอีกทีนึง
อืม
เดี๋ยวมาลองชิมดีกว่าว่าอาหารที่นี่เป็นยังไง
ร้านลาบไก่พันแหวนเนาะ
อ่าใช่
อืม
อยู่ในซอยค่ะทุกคน นี่คือแบบซอยแคบๆแบบว่ารถนี่ต้องจอดริมทาง
อืม
โอเคมา
มา
เรามาลองชิมดีกว่า
มาค่ะอันนี้อะไรนะ
อันนี้นะคะ อันแรกก็คือเป็นลาบหมูสุก
ลาบหมูสุกเนาะ
อ่าเครื่องเครื่องเทศเขาจะแบบว่าเหมือนแบบสไตล์เหนือๆหน่อย
อืมคือเอ๊ะลาบเหนือนั่นแหละ
อืม ใช่ใช่ลาบเหนือ แล้วก็อันนี้จะเป็นไส้อั่ว
อืม
ไส้อั่วน่าอีทมาก
อื ม
อันนี้จะเป็นหมกจิ้นไข่
จิ้นไข่นะคะ
อันนี้แอปหมู อ่า อันนี้ อันนี้อ่องปูนี่
อ่องปูค่ะ
กินไป เขาบอกว่าเมนูเนี้ยจะหมดเร็วมาก
อืมอืม
อืมแล้วก็ไข่เจียว แต่เรายังมีอีกสองอย่าง
อื มอืม
มากันสองคน สั่งกี่อย่างแปด
แปลก
ธรรมดาที่ไหนจะไม่ธรรมดา เดี๋ยวมาลองชิมก่อนดีกว่า
ร้าน
ข้าวเหนียว
ร้านก็จะเป็นแบบบ้านๆเนาะ
ใช่ ร้านบ้านๆอืม
บ้านๆร้านอาหารเหนือ
อืม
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 อื้อฮือหือเป็นไงเป็นไงเป็นไงตึดึงตึงชิงไง
อืม อร่อย อร่อยมาก อันนี้ อะไรนะ แอปหมู
แอปหมูเนาะ
อืม
คือร้านอาหารเหนือบ้านๆเนาะ
อื ม ปลามาแล้วค่ะ ต้มยำปลานิล
อืม
เอาไหนลองชิมซิพี่อุ๋ย
ต้ม ต้มยำสไตล์เหนือชิมน้ำก่อน อืม
เป็นไงคะ
ต้มยำเหนือก็สไตล์เหนือ
อ่า ก็สไตล์เหนือเหนือใช่ไหม
เขาใส่ มันไม่เหมือนต้มปลาอีสานบ้านเรา
อ่าโอเค
นี่เขาใส่ใบอะไรก็ไม่รู้อะ
แต่หอมไหมหอมเครื่องเทศปะ
หอมตะไคร้มาก
แต่ก็คือจะไม่ได้จัดจ้านมาก
ดูดิ
อุ้ยอุ้ย
ลองกินดูเขาใส่พวกขิงเว้ยอะไรนะ อันเนี้ยขมิ้นเหรอ
ขมิ้นเหรอ
เนี่ย
อันนี้ก็จะรสชาติเหนือเหนือหน่อยเนาะ
อุ๊ย แล้วคืออันนี้อยากรู้เนี่ยผักอะไรเนี่ย ผักอีตู่ปะ
ไม่รู้อะ
อืมสไตล์เมืองเหนืออะค่ะ มีมะเขือเทศด้วย
โอเคไปกินกันต่อ
อืมโอเค อร่อย
อร่อย
ค่าเสียหาย อ่า ทั้งหมดที่สี่ร้อยห้าสิบนะคะ ดูสิ อิ่มมาก กินไม่ไหวแล้ว ดูดูหน้าคนนะ
แต่เรายังขาดของหวานนะ
<laughs> ไป ไปกันต่อ
ไปกันต่อ
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall.
นี่ค่ะหนึ่งชั่วโมงกับอีกสี่สิบห้านาทีในการรอคิวนะคะ แนนไปเอาโต๊ะแล้วหนึ่งชั่วโมงกับอีกสี่สิบห้านาทีที่ได้โต๊ะนะคะ แล้วต้องมาสั่งอาหารอีก <laughs> ไม่รู้ว่าจะอีกกี่นาทีได้อาหาร สรุปแล้วเกือบสองชั่วโมงอะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าอาหารจะนานไหม
É, eu não também porco aqui. É comida pra vender também
มาละค่ะ อันนี้สุกี้แห้งหมูนะคะ แล้วก็เอาน้ำสุกี้แห้ง เอ้ยสุกี้เนี่ยน้ำหมูใช่ไหม
ใช่ แล้วก็
แล้วของคุณน่ะ
อันนี้สุกี้รวมรวมทุกอย่างเลย
รวมใช่ไหม
ใช่
สิบห้านาทีนะคะ ในการอ่าสั่งอาหารแล้วก็มาเสิร์ฟเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะลองดูดิใส่น้ำจิ้มแล้วใช่ไหม
คือน้ำลายทำไม
<laughs> เป็นไง เป็นไง
โอ้ยง่วงอ่ะ
ยัง
รอจนง่วง
โห เนี่ยสองชั่วโมงจริงๆ
ไม่เคยรอ
สองชั่วโมง
ไม่เคยรออะไรนานขนาดนี้มาก่อน
อืม ไหนเป็นยังไง อืม ใส่น้ำจิ้มแล้วใช่ไหม
ใส่แล้วใส่น้ำจิ้มแล้วอ่ะ อะไรนะ
รีวิวตามจริงนะคะ
ค่ะโอ้โห
โอ้โห
จะเข้าได้ไหมนะ
ยังไงเป็นไง ถ้าเทียบกับร้านประจำของเราที่ถูกปากอะ
ร้านประจำอร่อยกว่า
ร้านประจำอร่อยกว่าใช่ไหม
อันนี้เขาหอมกระทะแต่ว่า รสยังไม่เข้มข้นเท่าไหร่
อืม ผักเป็นไง กรอบอย่างที่เขาว่าไหม
ใช่
กรอบหรือไม่สุก
กรอบกรอบ
กรอบใช่ป่ะ
ใช่
อ่า โอเค ขอตัวรับประทานก่อนนะคะ หิวมากค่ะ ตอนนี้จะสี่ทุ่มแล้วค่ะ
ง่วงอ่ะ
<laughs> หาวอดวอดเลยอะโอเค
อยาก ใส่น้ำจิ้มไปแล้วกี่ถ้วยพี่อุ๋ย
ใส่น้ำจิ้มไปแล้วสามถ้วย ยังรู้สึกจืดอยู่เลยสุกี้น้ำ
ไหนลองชิมไหนลองชิมใหม่
ดีขึ้นไหม
มันยังไม่เข้มข้นอ่ะ
เออ ไม่รู้ดิ รู้สึกผิดหวังอะ
ตอนที่ยังไม่ได้ใส่เลยอ่ะมันมันก็คือจืด
จืดมากเลยจืดแบบ
อยู่แล้วหรือเปล่า
จืดแบบจริงๆเลย ใส่น้ำจิ้มสามถ้วยแล้วนะ <laughs>
หมูอะนุ่มแต่คือรสชาติมันไม่จัดจ้าน
อืม สรุปก็คือร้านประจำเราอร่อยที่สุดเนาะ ร้านเจเปิลค่ะ ตลาดอิ่มเอมสระบุรีนะคะ เพราะว่าเป็นคนสระบุรีค่ะ ลองไปชิมนะคะ ตลาดอิ่มเอม
ถ้าใครได้แวะไป
ใช่เนาะสระบุรีอะร้านเจเปิลน่ะ
ตลาดอิ่มเอม
นั่นแหละ อร่อยกว่าเยอะ จบการรีวิวค่ะ
บาย Good morning เช้าวันที่สองค่ะ
เออ
ตื่นแล้วสดใสสบายใจ อากาศดี
ก็กินกันเลยทีเดียว
กินกันอีกแล้วส่วนกินก็คือกิน
เออ
ตอนนี้อยู่ที่อาร้านสภากาแฟเจ็ดแปดหกนะคะ นี่ที่สั่งมา มีไข่กระทะ มีโจ๊ก แล้วก็มีแซนด์วิชแฮมชีส
อืม
นี่ แล้วเขาก็มีชาให้สองแก้ว
อืม
เดี๋ยวเรามากินกันดีกว่า
ร้านนี้มากินบ่อยค่ะ
ใช่
เวลามาทำงานที่เชียงใหม่ เป็นร้านอาหารเช้าอยู่ถนนช้างคลานนะคะ คนเพียบอ่ะ
คนเยอะมาก ขอบคุณค่ะ มาอีกแล้วอีกจานหนึ่ง
อืม
เป็นไงจุกจุก
จุกๆค่ะเฉพาะตอนเช้านะคะอย่างเดียวเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันต่ออีกช่วงสาย
ใช่ ยังมีอีกไม่หมดแค่นี้
ๆอืม อ๋อไปกินกัน อืม
มี มีโจ๊กหนึ่งไข่กระทะสอง ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดวโรรสนะคะ มาหาซื้อเสบียงกัน ติดตามว่าเราจะไปที่ไหนกัน ในคลิปหน้า มีไหม
ทำไมคะ
ซื้อเสบียงตุนไว้ก่อนค่ะ
กระดูกหมูขายยังไงคะ
ซี่โครงขีดละห้าสิบห้า
ห้าสิบห้า อันนี้เอากี่ขีดพี่อุ๋ย
สองขีดค่ะ
อันนี้สองขีดแล้วอันเนี้ย
อันนี้ก็ขีดละห้าสิบห้าเหมือนกัน
เนื้อหมู
อันนี้หนึ่ง
อ่ะสองอ่ะ
อันนี้หนึ่งมั้ง
สอง
สอง อย่างละสองขีดค่ะ เอาข้าวเหนียวไหมอ๋อ น้ำพริกนี่ ได้ของมาครบแล้วค่ะทุกคนเสบียงของเรา นี่ที่ร้านดำรง พี่อุ๋ยเคยมากินแล้วบอกว่าหมูทอดเขาอร่อย
ใช่ใช่หมูทอดอร่อยเนาะ
ที่นี่ก็จะมีขายแบบพวกแบบพวกอบแห้งอะไรเงี้ยพวกผลไม้ของฝากอะไรอย่างเงี้ยถั่วเอยลำไยอบแห้งเอยแคบหมูเอย
ของฝากอ่ะอืม อืม
แหนม ก็เหมือนแบบเป็นสถานที่ที่แบบว่าซื้อของฝากกลับได้
ใช้เป็นร้านซื้อของฝากอ่ะเนาะ
ใช่ใช่
โอเคไปร้านอื่นกันต่อ
ไป
ไป
เอาสองอัน
มังกรค่ะ แนนไม่รู้ไปสั่งตัวอะไร
นี่ทุกคนเราได้แบบปาท่องโก๋ปกติมานะ เพราะว่า
อืม
แบบที่เป็นรูปอะคิวเยอะมากรอไม่ไหว
อืม คิวเยอะ
อืม
เราเคยกินแล้วนะร้านเนี้ยเนาะ
อืม ก็ปาท่องโก๋ก็ ปกติ
อืม
แล้วก็สังขยาไม่ได้หวานมาก แต่ว่าถ้าใครจะมาก็คือว่า ต้องมาเร็วต้องแบบรอได้อ่ะ เพราะคิวที่ทำพวกแบบเป็นรูปไปเยอะมาก
ตลาด จะอยู่ร้านจะอยู่ตรงศาลเจ้าเลยนะ
ใช่
ตรงแถวหลังตลาดดำเอ่อตลาดวโรรสเนาะ
อือฮึ
โอเค ไปกันต่อ
อืม
แล้วอืม สมใจละสมใจละ
สมปรารถนาแล้วค่ะ
อื ม
นี่ อันนี้เขาบอกว่าเป็นสตรอเบอรี่ชีสพายแล้วก็อันนี้ signature ของร้านก็คือว่าเป็นลายมะพร้าว ลายมะพร้าว
อืม
ไม่ได้กิน
<laughs> โอเค ลองชิม
ลองชิมดีกว่า อ่า อย่างแรกเดี๋ยวมาชิมลายมะพร้าวก่อนนะ
อ่าอืมมีกาแฟด้วย
เอสเปรสโซ่ อืม
เป็นไงเป็นไง
อืม อืม อืม
อืมเป็นไง
พูดไม่ได้อร่อย
ทุกอย่างที่มากินนี่รอคิวนานหมดเลยนะคะ
อืม อืม
อืม
เป็นมะพร้าว
เออ
ข้างบนเป็นเหมือนคล้ายๆชูครีม อันนี้อเมริกาโน่น้ำมะพร้าว เรามาชิมอันนี้
อันนี้คือไม่ผิดหวังเลยใช่ไหม อ่า มาตำกันได้เลยค่ะทุกคน รีวิวเยอะมากค่ะร้านเค้กร้านนี้
อันนี้ก็อร่อยเพราะว่า มีสตรอเบอรี่ตัดเปรี้ยว
อืม
ข้างล่างเป็นชีสพาย
อือหือ
โอเคค่ะ มาชิมกาแฟก่อน น้ำหอมพี่อุ๋ย
อืม โอ้ย อืม กาแฟก็หอมอยู่นะ
อันนี้อเมริกาโน่น้ำมะพร้าว กาแฟหอมมาก อืมกาแฟหอมโอเคใช้ได้
สรุปอร่อยทุกอย่างเนาะ
วันนี้ไม่ผิดหวัง
โอเค ร้านเขาไม่ได้ใหญ่นะคะทุกคน เขาจะให้ยืนรอคิวอยู่ข้างนอกเนาะ
แต่การจัดการดี
ใช่ คนคิวเยอะแต่แป๊บเดียวอะ
สวยเนาะ สวยค่ะ สวยมาก เหมือนวัดที่สุโขทัยเลยอะ
ใช่เนาะวัด
อันนี้เขาเพิ่งทำใหม่ โอเค one two three one two three.